สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งแล้วในรายการ MFK Club นะครับคลับของคนที่ชื่นชอบน้ำหอมแบรนด์ MFK ด้วยกันเหมือนกันกับผมนะครับ ในเทปนี้ผมจะมาเล่าถึง gadget นะครับ อุปกรณ์ที่ แฟนๆแบรนด์ MFK เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับน่าจะมีสักชิ้น <laughs> เพราะว่าปกติเนี่ยเราใส่น้ำหอมเราก็จะมีแต่ขวดน้ำหอมใช่ไหมครับ แล้ว gadget ที่ใช้ประกอบกับการที่เราซื้อน้ำหอมมันคืออะไร ปกติมันไม่ค่อยมีนะครับ ของ MFK เนี่ยนะครับเขาจะมีซองหนังหรือเขาจะเรียกว่าเคสเหมือนเคสมือถือนะครับ ใครใช้ขวดน้ำหอมแบบ 35 ml นะครับ แบบขวดแนวตั้งแบบนี้ก็จะมีใส่เคสลงไปได้ กันรอยกันแตกอะไรแบบนี้นะครับ ผมเห็นเหมือนมีตัวอย่างในเมืองไทยนะเคสที่ว่านั่นแต่ว่าเหมือนว่าจะยังไม่ได้วางขายนะครับ แล้วแต่วันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นนะครับ วันนี้ มาพูดถึง gadget ที่ชื่อว่า Globe Trotter ชื่อมันอาจจะดูแปลกๆ ปกติผมมักจะเรียกมันว่ากลักน้ำหอม บางทีก็เรียกว่าแท่งพกพา หรือว่าผมชอบเรียกว่ากลักมากๆเลยนะ ไม่รู้ทำไมติดปากนะครับ แล้วก็ เป็นแท่งลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Globe Trotter เนี่ย เป็นสิ่งที่เห็นในหลายๆแบรนด์มากเลยนี่จะกล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Globe Trotter ของ MFK นะครับ ราคาประมาณ 5,000 บาทตอนนี้ แต่ว่าราคาก็ปรับขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก่อนก็ 4,000 กว่าบาท ตอนนี้ 5,000 แล้วนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่ง Globe Trotter เนี่ยของ MFK จะมี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น 2 สีตามฝาเขาเลยนะครับ เป็นสังกะสี นะครับ แบบนี้เท่ดีนะ สีทองเงาแวบ แบบฝาขวดน้ำหอมของสายสาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง สองแบบให้เลือกได้นะครับ ราคาไม่เท่ากันนะ ของผู้หญิงสีทองอ่ะจะแพงกว่าของผู้ชายนะครับ นิดนึงนะครับ <laughs> ของผู้ชายจะถูกกว่านิดหน่อย สิ่งที่อยู่ภายในกล่องนะครับ ถ้าเราแกะกล่องเจ้า Globe Trotter อย่างตัวนี้เนี่ยคือสังกะสีนะครับ เป็น zinc นะฮะ ก็จะมีถุงผ้าให้มาด้วย แล้วก็นี่ครับข้างใน ก็ดังนั้นเนี่ยกลัวตัวมันไปชนกับอย่างอื่น หรืออย่างอื่นมาทำร้ายมันก็ใส่ถุงผ้าได้นะครับ แล้วเจ้าตัว Globe Trotter เนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ เป็นอะไรที่ผมแบบชอบมากเลย ซึ่งเจ้า Globe Trotter เนี่ยนะครับ ทำมาเพื่อใช้กับ น้ำหอม แบบพกพาขนาด 11 ml ของ MFK นะครับ หน้าตาแบบนี้ใช้ได้แบบพอดีเลยนะครับ ก็จะ MFK เขาก็จะมีขายทั้งแบบ กลิ่นเดียว3ขวดอะไรแบบนี้บางกลิ่นเขาก็จะทำขายก็จะเป็นกล่องนี้ก็จะมี3ขวดนะครับ หรือว่า discovery set เป็นกล่องแบบนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ปลายปี 2024 เนี่ยก็ขาดตลาดนะครับไม่มีของ อย่างกรณีอันนี้เป็นเซตของ Aqua Set นะครับ ก็จะมีน้ำหอม Aqua ทั้งหมด 6 กลิ่นก่อนที่จะมี Cologne Forte ซีรีส์ขึ้นมานะครับ Universalis Vitae Celestia ก็จะใช้กับ Trotter นี้ได้พอดีเลยนะครับก็ออกแบบมาเพื่อ เนี่ยครับเราดึงออกมาใช่ไหมครับมันเป็นแม่เหล็ก แล้วก็เอาน้ำหอมใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็ปิด เวลาจะใช้จริงอะครับจะใช้วิธีไม่ใช่ดึงนะครับดึงมันจะดึงออกยากอันตรายเดี๋ยวน้ำหอมมันเด้งออกมาด้วยนะครับใช้วิธีการบิด บิดฟึบ แม่เหล็กมันจะหลุดเลยครับแล้วก็ดึงออกมาได้ด้วยความสบาย นี่นะครับบิด สามารถแบบบิดออกมาได้เลยแล้วก็ จับอย่างนี้ฉีดได้เลยครับ ฉีดบางทีก็ผมก็พบว่ามันอาจจะเปียกมาอะไรก็ต้องแบบเช็ดอะไรมันบ้างนะครับ ก็พกพาได้นะครับแล้วก็มันไม่หลุดเพราะมันเป็นแม่เหล็กนะครับ ดีมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีโลโก้นะครับ ข้างล่างก็มี ตัวหนังสืออะไรอยู่ แล้วก็มันก็เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็ต้องระวังอย่าให้ของเหลวน้ำหอมมันไหลเข้าไปนะก็เลยอยากมาแนะนำกันเจ้าตัว Globe Trotter เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เท่ดีนะครับแบรนด์น้ำหอม niche อื่นๆเนี่ยหลายแบรนด์ก็มีทำอะไรลักษณะนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่ชัดเจนก็คือ Kilian นะครับเขาก็จะเป็นคล้ายๆลิปสติกแล้วก็จะเป็นลายของ Kilian เป็นสีดำสีขาวอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นอีกหนึ่งรายได้ <laughs> แล้วก็เป็นของเล่นของสะสมของพกพานะครับสำหรับสายชอบน้ำหอม ผมก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆที่ชอบน้ำหอม MFK เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะได้สนใจที่จะมี gadget ตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้สำหรับใครที่เกิดไปซื้อเซต Discovery หรือมีน้ำหอม MFK ขวดเล็กๆขึ้นมาเนี่ยก็จะสะดวกครับสำหรับผมมันเป็น gadget ชิ้นเดียวเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันดู make sense มันได้ใช้งานจริงนะครับไอ้เจ้าตัวเคสที่เอาไว้ใส่น้ำหอม 35 ml ก็ ไม่รู้สิยังมีไม่ค่อยกี่ขวดเท่าไหร่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ถ้ามีมาวันไหนจะมา review ให้ฟังด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการ MFK Club คลับสำหรับคนรักน้ำหอมแบรนด์ MFK ด้วยกันเหมือนกันกับผม JayJarern นะครับในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ